สวัสดีครับ ผมเด็กชายระฟ้าอัครเทวา ชื่อเล่นและชื่อชกมวยคือฐานทัพครับ ตอนนี้อายุ 12 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ ผลงานการต่อยมวยที่ผ่านมาของผมนะครับ ผมได้เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกที่ประเทศแคนาดามาครับ ของโครงการ WBC ครับ แล้วก็เป็นแชมป์มวยสากลรุ่นยุวชนที่เวทีมวยสิงห์มณศักดิ์ด้วยครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับก็ต้องเริ่มจากพี่ชายผมก่อนครับ พี่ชายผมเนี่ยครับเป็นนักมวยใช่ไหมครับ เห็นพี่ชายผมซ้อมทุกๆวันนะครับแล้วผมก็จะไม่ได้อยู่กับพี่ชายเลยครับ เพราะพี่ชายผมต้องซ้อมหนักครับ ผมก็เลยไปขอพ่อครับ ขอพ่อว่าอยากจะซ้อมมวยด้วย อยากเป็นเหมือนพี่น้องคู่อื่นนะครับ เล่นด้วยกันทำอะไรด้วยกันครับ คือมวยเนี่ยนะครับก็จะให้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ เพราะว่าการเป็นนักมวยก็ต้องซ้อมมวยใช่ไหมล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวครับ แล้วก็เรียนรู้ศิลปะมวยไทยครับ การป้องกันตัวอะไรประมาณนี้ครับ การเคารพครูบาอาจารย์นอบน้อมครูบาอาจารย์ครับ และอย่างสุดท้ายก็คือได้รายได้จากการชกมวยครับ ฉายาของผมก็คือฉายากำปั้นล้างบาปครับ ซึ่งฉายานี้ก็ได้มาจากการที่ว่าผมชกมวยครับ แล้วก็นำเงินที่ได้จากการชกมวยนะครับนำไปซื้อของทำความดีบริจาคให้คนอื่นครับ บางคนก็พิการติดเตียงครับ ไปทำอะไรก็ไม่ได้เลยครับ เพื่อที่จะนำบุญมาไถ่บาปให้พ่อหรือล้างบาปให้พ่อครับ พ่อผมเป็นเพชฌฆาตครับ อยู่ที่เรือนจำกลางบางขวางครับ คือตอนแรกๆครับ เริ่มรู้สึกเสียใจครับ ก็เลยหาทางที่ว่าจะไถ่บาปให้พ่อ ให้พ่อมีบาปน้อยๆครับ
ความสำคัญของการแบ่งเวลา
โรงเรียนนี้นะครับ คือเขาจะรับเด็กที่ ตั้งใจเรียนด้วย แล้วก็ตั้งใจขยันซ้อมด้วยครับ การแบ่งเวลาเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับสำหรับเด็กทุกๆคนครับ
ก็คือเด็กทุกคนที่อยู่ที่นี่จะต้องแบ่งเวลาให้เป็นเรื่องการซ้อมการเรียน เด็กทุกคนที่มาเรียนที่นี่นะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับเป้าหมายที่จะสร้างพัฒนาเด็ก นักกีฬาเยาวชนไทยเนี่ย ให้ไปสู่ทีมชาติ เพื่อรับใช้ชาติต่อไป
สำหรับคนที่มีความฝันคล้ายๆกับผมนะครับ หรือความฝันแบบเดียวกับผมนะครับ คือสิ่งแรกที่ต้องมีนะครับ คือความขยันและความมุ่งมั่นครับ ไม่ว่าเราอยากจะเป็นกีฬาอะไรก็ตามครับ ถ้าเรามีความขยันความมุ่งมั่นเนี่ย เราจะสามารถเป็นได้ทุกกีฬาเลยครับ ในเรื่องของการเรียนนะครับ ต้องห้ามลืมเหมือนกันครับ เพราะว่าการศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นความรู้และมันสำคัญต่อชีวิตมากครับ เด็กหลายๆคนเนี่ยนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะด้อยโอกาสครับ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันทำให้ไม่สามารถศึกษาได้ครับ ผมคิดว่าทางภาครัฐเนี่ยครับควรจะให้ทุนการศึกษากับเด็กเหล่านี้ครับหรือว่าให้เรียนฟรีไปเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีการศึกษาเนื่องจากว่าไม่มีตังค์เรียนต่อครับหรือว่าไม่มีตังค์ศึกษาครับ
ผมคิดว่าเด็กควรได้รับการศึกษาอย่างน้อยระดับพื้นฐาน เพราะการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต ถึงจะทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย ก็ไม่ควรทิ้งการเรียนครับ
สำหรับผมกีฬามันเป็นเรื่องรองครับแต่การเรียนต้องมาก่อนครับเป้าหมายของผมนะครับก็คือการติดทีมชาติครับเพราะว่านอกจากจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วเนี่ยครับก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้ด้วยครับ